53 พรรษาหลวงพ่อธรรมชโยบูชาธรรมโดยรูปพระธรรมวัดภาวนาโตรอนโตปลายปรางไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
และอนุโมทนาบุญกับลูกพระธรรมทุกท่านทั่วโลก ที่ได้ร่วมบุญปล่อยโค ปล่อยปลา มาวันนี้ และในอนาคต ขออนุโมทนาสาธุการ
สาธุ
อาราธนามหาปูชนียาจารย์ให้เห็นชัดใสสว่าง ช่วยกรุณาคุมบุญให้แก่ลูกหลานด้วย อันธมยังพุทธสาภะคะวันโต อุปพันธ์คณมกะเรืองกะเรมะเส นะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธรัตนะ
รัตนะ
ธรรมรัตนะ
ธรรม
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ปลายสันปลายปลา
ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
ถวายเป็นพุทธบูชา
แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
อเว รา
เวรา
อนิคา
อนีคา
อัพยาปชา
อัพยาปชา
สุขีอัตานัง
สุขีอัตตานัง
ปริหารันตุ
ปริหารันตุ
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
โคนท้องและปลางไข่ทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
ปากท้องและปากไข่ทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
้ ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ในวันนี้หรือพรุ่งนี
ข้อบุญกุศล
ขอบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
สัตว์พ้นจากความตาย
พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
พ้นจากที่คุมขัง
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
มาช่วยประคับประคอง ข้าพเจ้า
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสัพพทุกข์
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสัพพโศ
ให้สิ้นสรรพโรค
ก ให้สิ้นสัพพโรค
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้สิ้นสัพพภัย
ศัตรูใดๆอย่ามาพ้องพาน
ศัตรูใดๆอย่ามาพ้องพาน
ให้พ้นจากภัยพิบัติ
ให้พ้นจากภัยพิบัติ
บาปศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง
บาปศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง
ทั้งวิบากกรรม
ทั้งวิบากกรรม
และวิบากมาร
และวิบากมาร
ทั้งคนภัยคนพาล
ทั้งคนภัยคนพาล
<coughs> โรคภัยใดๆ
โรคภัยใดๆ
อุบัติภัยใดๆวินาศภัยใดๆภัยธรรมชาติ
อุบัติภัยใดๆวินาศภัยใดๆภัยธรรมชาติ
ภัยก่อการร้าย
ภัยก่อการร้าย
ภัยทั้งหลายทั้งปวง
ภัยทั้งหลายทั้งปวง
ภัยในวัฏสงสาร
ภายในวัฏสงสาร
ภัยทั้งหมดทั้งสิ้น
ภัยทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอให้ไม่สามารถ
ขอให้ไม่สามารถ
บีบคั้น
บีบคั้น
ตัดรอน
ตัดรอน
ชีวิต
ชีวิต
ตัดรอน
ตัดรอน
ทรัพย์สิน
ทรัพย์สิน
ตัดรอน
ตัดรอน
การสร้างบารมี
การสร้างบารม
ของข้าพเจ้าทั้งหลายได้
ี ข้าพเจ้าทั้งหลายได้
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เข้าถึงเรื่องธรรมกาย
เข้าถึงพระธรรมกาย
ทรงอภิญญา
ทรงอภิญญา
ทำวิชาธรรมกายได้
วิชาธรรมกายได้
ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์
เป็นมหัศจรรย์
เป็นมหัศจรรย์
บาปกรรมอันใด
บาปกรรมใด
ที่ผิดพลาดกระทำไป
ข้ากระทำไป
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมกัป
ตั้งแต่ปฐมกัป
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอให้ตามไม่ทัน
ขอให้ตามไม่ทัน
ขอให้ไม่มีโอกาสส่งผล
ขอให้ไม่มีโอกาสส่งผล
ขอให้กลายเป็นอโหสิกรรม
ขอให้กลายเป็นอโหสิกรรม
ตลอดไป
ตลอดไป
ทั้งวิบากกรรม
ทั้งวิบากกรรม
และวิบากมัน
และวิบากมาร
บาปกรรมอันใหม่
บาปกรรมอันใหม่
ขอให้อย่าได้กระทำ
ขออย่าได้กระทำ
ทั้งกายวาจาใจ
ทั้งกายวาจาใจ
บุญกุศลใด
บุญกุศลใด
บาปกรรมอันใหม่
บาปกรรมอันใหม่
ขออย่าได้กระทำ
ขออย่าได้กระทำ
ทั้งกายวาจาใจ
ทั้งกายวาจาใจ
บุญกุศลใด
บุญกุศลใด
ที่ได้ตั้งใจ
ที่ได้ตั้งใจ
กระทำไว้ดีแล้ว
กระทำไว้ดีแล้ว
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมกัป
ตั้งแต่ปฐมกัป
จนถึงปัจจุบันวันนี
จนถึงปัจจุบันวันนี้
้ ในขณะนี้
ในขณะนี้
ขอให้ประมวลรวมกัน
ขอให้ประมวลรวมกัน
ส่งผลก่อน
ส่งผลก่อน
ส่งผลศักดิ์สิทธิ์
ส่งผลศักดิ์สิทธิ์
มีฤทธิ์มีเดช
มีฤทธิ์มีเดช
มีอานุภาพ
มีอานุภาพ
อย่างไม่มีประมาณ
อย่างไม่มีประมาณ
ให้เข้าถึงเรื่องธรรมกาย
ให้เข้าถึงพระธรรมกาย
ได้โดยเร็วพลัน
ได้โดยเร็วพลัน
มีสมบัติอัศจรรย์
มีสมบัติอัศจรรย์
ทันใช้ในปัจจุบัน
ทันใช้ในปัจจุบัน
ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
คุณสมบัติ
คุณสมบัติ
ลาภยศสรรเสริญสูง
ลาภยศสรรเสริญสุข
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
มีสมบัติมหาศาล
มีสมบัติมหาศาล
เอาไว้ใช้สร้างบารมี
เอาไว้ใช้สร้างบารมี
ในทุกๆบุญ
ในทุกๆบุญ
ของพระเดชเรื่องคุณหลวงพ่อ
ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ขอให้ได้รู้ก่อน
ขอให้ได้รู้ก่อน
พูดก่อน
พูดก่อน
ทำก่อน
ทำก่อน
สำเร็จก่อน
สำเร็จก่อน
ทำได้เกินเป้าหมาย
ทำได้เกินเป้าหมาย
ทำได้อย่างง่ายดาย
ทำได้อย่างง่ายดาย
ไม่มีความประมาท
ไม่มีความประมาท
ไม่มีความผิดพลาด
ไม่มีความผิดพลาด
ไม่มีความน้อยใจ
ไม่มีความน้อยใจ
มีแต่ปีติใจ
มีแต่ปิติใจ
มีแต่ความสุขใจ
มีแต่ความสุขใจ
มีแต่กำลังใจ
มีแต่กำลังใจ
ในการสร้างบารมี
ในการสร้างบารมี
ขอให้ได้สร้างบารมี
ขอให้ได้สร้างบารมี
ทุกๆอนุวินาที
ทุกๆอนุวินาที
ไม่มีถอนถอย
ไม่มีถอนถอย
สร้างบารมี
สร้างบารมี
ทับทวีไม่มีประมาณ
ทับทวีไม่มีประมาณ
ทับทวีตลอดกาล
ทับทวีตลอดกาล
ถึงที่สุดแห่งธรรม
ถึงที่สุดแห่งธรรม
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
บุญกุศลทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
บุญกุศลทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
แด่เรื่องเดชเรื่องคุณ
แด่พระเดชพระคุณ
หลวงพ่อธรรมชโย
หลวงพ่อธรรมชโย
ขอให้พระเดชพระคุณ
ขอให้พระเดชพระคุณ
หลวงพ่อธรรมชโย
หลวงพ่อธรรมชโย
หายจากป่วยไข้
หายจากป่วยไข้
ไม่เจ็บไม่ป่วยตลอดไป
ไม่เจ็บไม่ป่วยตลอดไป
ในทันทีทันใด
ในทันทีทันใด
ที่ลูกๆปล่อยปลาลงไป
ที่ลูกๆปล่อยปลาลงไป
สู่ในนาที
สู่ในนาที
ลูกๆจงมี
ลูกๆจงมี
เรื่องธรรมกายสว่างไสว
พระธรรมกายสว่างไสว
เข้ากลางข้องว่องไว
เข้ากลางคล่องว่องไว
เท่าเทียมทันท่านเทียม
เท่าเทียมทันทัพที
รวมใจเป็นหนึ่ง
รวมใจเป็นหนึ่ง
กลับดุสิตบุรี
กลับดุสิตบุรี
ได้อย่างสง่างาม
ได้อย่างสง่าง
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ถึงที่สุดแห่งธรรม
ถึงที่สุดแห่งธรรม
ขอความปรารถนา
ขอความปรารถนา
ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้
ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้
จงเป็นผลสำเร็จ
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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระผู้ปราบมาร
ของพระผู้ปราบมาร
จงทุกประการเทอญ
จงทุกประการเทอญ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานปัจจโยโหตุ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญเจ้าภาพปล่อยโคประกอบพิธีได้ณ บัดนี้ อาราธนาพระเดชพระคุณหลวงปู่ให้เห็นชัดใสสว่างโสอันทรันโทสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสัพเพหิยันติปิสาอันทรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสหสัพเพหิยันติปิเตอันทรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหนทัสหสัพเพหิยันติปิภวันตุสัมภมังคลังระหันตุสัมพันเทวันตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทธาโสนทีภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลังรังขันตุสัมพันเทวันตาสัมพันธรรมานุภาเวนัสทธาโสนทีภวันตุเตภวันตุสัมภมังพลังรังขันตุสัมพันเทวันตาสัมภสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต ขอให้ท่านเจ้าภาพทุกคนนะจงมีแต่ความสุขทั้งกายและใจจงมีดวงบุญใสสว่างกว้างใหญ่ไม่มีประมาณ จงมีสมบัติจากกราพระจินไตทันใช้ในปัจจุบันเข้าถึงพระธรรมกายโดยเร็วพลันขอให้ผมไม่งอกหนังไม่เหี่ยวฟันไม่หัก ตาไม่ฟางหูไม่หนวกหลังไม่ค่อมสติไม่หลงไม่เลอะเลือนไม่ฟันเฟือนอายุยืนยาวนานมากๆ120 ปีแข็งแรงกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงแคล่วคล่องว่องไวปรุดปราดปราดเปรียวผ่องใสดูดีวัน20 ปีตลอดกาลทนทานยาวนานตลอดไปรวยรวยไวรวยแซงดำหนึ่งของโลกตลอดไป ทุกภพทุกชาติถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
สาธุ
เรียนเชิญเจ้าภาพ ปล่อยปลาประกอบพิธีได้ณบัดนี้ อาราธนาพระเดชพระคุณหลวงปู่ให้เห็นชัดใสสว่างเบาสบาย กรุณาคุณบุญให้ลูกหลานด้วย072ชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรมสาธุสาธุสา
สา
ธุ หลวงพ่อหายป่วยปัจจุบันเช้านี้ลูกๆรวยทันทีเข้าถึงพระธรรมกายเดี๋ยวนี้โควิดไม่มีพระภิกษุสามเณรเข้าถึงพระธรรมกายทรงอภิญญาปฏิสัมภิทาปาฏิหาริย์ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเทศนาภาษาต่างประเทศอันเป็นสาเหตุให้เผยแผ่วิชาไปทั่วโลกวิชาธรรมกายได้ทั่วโลกสำเร็จโดยง่ายจงทุกประการเทอญ